สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยและตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Real Racing เช่นเคยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรื่องจะพาไป ซิ่งรถเจ้า Ferrari 458 Spider นะครับ แล้วก็อีกคันนึงจะเป็น 458 Italia ซึ่งสองคันนี้มีความ แตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นรุ่น Spider มันเปิดหลังคาได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นนะมันจะแบบมันเหมือนตู้ธรรมดาแต่แค่มันอัปเกรดมาจาก 430 มั้งถ้าผมจำผิดนะ ถ้าอัปเกรดมาจาก 430 เดี๋ยวผมจะขับเจ้าคนนี้ก็แล้วกัน เครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์ 4.7 4.5 ลิตร V8 นะครับ ให้กำลังสูงสุดถึง 570 แรงม้านะครับ พุ่งทะยานจาก0ถึง100ภายใน 3.4 วิ และกำลังสูงสุดที่มันทำได้คือ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับเจ้ารุ่น Spider นะส่วนถ้าเป็นรุ่น 458 Italia น่ะ ทำความเร็วสูงสุดถึง 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามัน คันนี้มันแบบเป็นรุ่นที่แบบว่าไงมันต้องพยายามปรับเพื่อให้ มันเป็น Spider นะครับ ก็เลยจะต้องมีการจูนความเร็วลง เพราะบางทีอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าลมมันตี โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ซิ่งกันเลยก่อนนะครับ คือตัวโคลนมัน ว่าไงค่อนข้างที่จะดุดันนะครับ ตามสไตล์ Ferrari อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวไป ซิ่งกันเลยก่อนนะครับ โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า การแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน โอเคดี ตัวเดิมสีขาวเลยเฮ้ยคันนี้ ผมไม่จำตัวคันเดิมสีอะไร สีก็สวยเฮ้ยสีเหลือง สีดำอะ ดูมืดๆไปหน่อยนะ สีแดงก็ตามสไตล์ Ferrari แหละ ถือว่าสวย สีขาวด้วย มัวสีดำวันนี้สีขาวก็ดีไปเลยเฮ้ย โอเค ไปซิ่งกันเลย สนามซูซูกะเซอร์กิต ที่ญี่ปุ่นเอง รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นยังไง เหมือนเดิมครับผมพยายามจะพูดอย่างที่สุดนะครับ เพื่อว่าทุกคนจะได้ฟังเสียงอันเร้าใจ ของมันได้นะครับ โอเคนะครับผู้ชมก็จบไปนะสำหรับ รอบแรก โอเคเดี๋ยวมากันต่อ รอบที่สองกันดีกว่านะครับ ผมรู้สึกถึงความกระหึ่ม ของเสียงเครื่องยนต์นะครับจริงๆ กระหึ่มมากเลย โอเค นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากันต่อสักตันนึงครับสำหรับคันนี้ เราจะไปต่ออิตาเลียกันต่อเลย สนามมันสั้นกันนะครับ โอ้โหอันนี้สนามยาว ไม่เป็นไรพอให้อภัยได้ กดดูอิตาเลียข้างนั้นเลย เราแต่งสไตล์เฟอร์รี่ หน้าตาสีเหลือง แซงอย่างแบบหน้าตาเฉย เดี๋ยวชิบหายแล้ว แล้วผมจะดูกระจกหลัง แต่ไม่รู้มันไปลั่นโดนพวงมาลัยเฉยเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จบไปในสำหรับการ ขับเจ้า 458 Spider ผมจะไปสรุปทีหลังให้แล้วกันว่า มันเป็นยังไง โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าการแข่งขันแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีเหมือนเดิม สงสัยอิตาเลีย ใส่รุ่นเสียไปจะเป็น สีขาวสีนะสีเดิมๆของมันละ ไม่ใช่นั้นนะ สีเขียวขี้ม้าเว้ย เพิ่งเคยเห็นว่ะ เรื่องนี้มันต้องลองเว้ย เพิ่งเห็นเฟอร์รี่สีเขียวนะเว้ยไอ้เขาโดนแต่เขียวนะเขียวขี้ม้าปะ ผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเขียวขี้ม้า นะไปดีมกันบางที Indianapolis Motor Speedway Head to Head เป็นหมวดหนึ่งนะครับ แข่งกับใครวะนะ น่าจะอิตาเลีย เอฟบริเนต้าปะนะ ไม่รู้ ต้องลองไปดู โอเค สนามมันโค้งมาเยอะนะครับ โอ้โหชน โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ รอบแรก สั้นนะ อันนี้แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีสองไป แค่สบเอง โอเคเดี๋ยวผมขอซัดยาวๆคันสักตันแล้วกัน โอ้เชิญทันแม่ง ไม่ถึง1วินาทีเอ้ยไม่ถึง1นาทีซ้ำไป โห โอเคนะครับท่านผู้ชมอันเป็นสนามฮอกเคนไฮเรื่องนะครับ ซึ่งก็สนามยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไง หน้าปัดไม่ต่างจาก สไปเดอร์มานนะครับแต่เป็นเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ หน้าปัดก็เลยไม่ค่อยแตกต่างกันมาก ทางด้านขวาถ้า ผู้ชมสังเกตเห็นก็จะมีสลักชื่อนะครับจะเป็น458 Italia เมื่อกี้ผมไม่สังเกตนะว่าของ458 spider มีหรือเปล่าแต่ของอิตาเลียมีปักไว้นะครับเพื่อให้รู้ว่าน่าจะเป็น กูขับนั่นอยู่นะเว้ย458 Italia อยู่นะเว้ย ไม่รู้ว่าผมจะเยอะกว่าด้วยมั้ง โอเค ซึ่งต่อเลยดีกว่า โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็จบไปสำหรับการขับเจ้า Ferrari 458 Italia โอเคเดี๋ยวเราไป สรุปผลกันดีกว่านะครับ โอเคนะแล้วก็ท่านผู้ชมก็จบไปสำหรับการขับเจ้า Ferrari 458 ทั้งสองคันไม่ว่าจะเป็น Spider หรือว่าอิตาเลียก็ตาม ทั้งสองคันนี้มีความแตกต่างกันอยู่เดียวตรงที่ว่ามัน จะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นส่วนเรื่องความแรงนะ ไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะว่ามัน ใช้เครื่องตัวเดียวกัน แต่คันนี้แน่นอนมันแรงกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามัน ถูกจูนมาให้สูงกว่าเครื่องนั้น แต่โดยรวมเสียงก็หึมมากนะสำคัญ ส่วนเรื่องการขับขี่ก็ แต่ที่ผมรู้สึกได้คือมัน สนุกนะจริงๆแต่ถ้าว่าสนุกกว่าไอตัว C50 ไอ F50 ไหม F50 อะ ไม่สนุกเท่าไหร่แต่ก็ได้สนุกกว่าอีก อาจจะเป็นเพราะว่ามันใหม่กว่าด้วยละมั้ง มันก็อาจจะแบบขับดูดีสนุกสนุกนะครับ นั่นเดี๋ยวถ้าผมพอสัมผัสได้นะครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ปีหน้าสำหรับเกม Real Racing 3 คืนครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ